สวัสดีครับ อยู่ด้วยกันนะครับผม
คุณพ่อถ่ายด้วยกัน
คุณพ่อว่าไม่เอายกให้ผมยกให้เลยคนนี้
โอ้ย น่ารักจังเลยลูก โตขึ้นเป็นนางเอกของพี่เจมมาได้เลยนะคะ
อยากทันเนาะทันไหมคุณเจมาอู้ทันอยู่แล้วดูแลเจมาขนาดนี้
อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณพ่อ
เหรอ
3 ขวบ
ขวบแล้วครับ
รอไหวไหมคะคุณเจมา
ห่างกับพี่เจมมาเท่าไหร่คะ
23 20 ปี
20 ปีโอ้ยจิ๊บจิ๊บ
สวัสดีครับ จริงเหรอครับชอบเพลงผู้ชายคนนี้ใช่ไหมร้องได้ด้วยเหรอร้องไหมฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ
ร้องได้ไหมคะ
ไม่มีโรคจะลบเลิก แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอพอ ฉันเป็น คนนี้ที่มีใจ ไม่ใช่ผู้วิเศษ เป็นเพียงผู้ชายที่ใจมัน ไม่มีเดิน ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้า เธอขอเสียงหน่อยเร็ว
สุดยอด
ขอบคุณมากครับ
โอ้
ชื่นใจอ่ะชื่นใจมากเลยขอบคุณครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยลูก
กอดทีครับ
ชอบจริงๆร้องเพลง
กอดได้ไหม กอดได้ไหม
เป็นไงล่ะสวยเลือกได้อ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่านกแล้วนกอีก ได้ไง
อย่านะ
ดีใจดีใจกอดไหมคะลูกกอดไหมกอดเลยกอดเลย
อ่ะตีมือตีมือตีมือ
นี่ไงนี่ไงหมอวัดไงคะลูกหมอวัดไงจำหมอวัดได้ไหม
กอดไหม หอมไหมหอมไหม
เขาบอกไม่ใช่ละครหล่อกว่านี้
หมอวัดไง
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับ โหนี่เป็นไฮไลท์จริงเลยนะครับเนี่ย
โอ้
ร้องเพลงละคร
ย
น่ารักอ่ะ
ได้อ่ะแค่เนี้ย
เป็นไงคะมีแฟนคลับตั้งแต่อายุ3 ขวบ
ชอบครับดี
ชมตัวเองจนได้ อะไรลูกเอาจะหาพี่เจมาหรือหาพี่คะลูก เลยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากถ่ายรูปกับคนไหนคะ
เดี๋ยวน้องเอาแค่เนี้ย
ชื่ออะไรครับ Thank you
ขอบคุณพี่เจมมาทำไมครับลูก
ขึ้นมาทำไม ได้ไหมครับ Thank you เราขึ้นมาทำไมครับ Thank you
พี่จะหน้าเหมือนจริง หัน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 เหมือนไหมเหมือนไหม อ่ะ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 พูดไว้สักหน่อยลูกพูดไว้สักหน่อยลูก เหมือนเลยอ่ะนึกว่าพ่อลูก เอ๊ะคุณจะมาแอบมาทิ้งอะไรไว้แถวนี้หรือเปล่าคะ
หรอ หรอ
มา ด้วยนะพระราม2
ขอบคุณนะครับผม thank you เป็นอย่างดีนะครับ
Thank you.
จะกระโดดกลับหรือจะเดินกลับ
วานอนสอนง่ายซะด้วย
มาน้อง
เออ เด็กแถวนี้
ทำไมกระโดดกลับมาลูก
เอามาทำผม
เจมาถึงก็บอกไปเลย
คือ
โอ้เท่จ้ามากอ่ะดูซะก่อน
น้องปาวานก็เป็นนายแบบด้วยนะ
เออใช
กล้องอ่ยู่นี่ครับ
เขินไงเขินพี่เจมมาอยู่ ยิ้มหน่อยลูก
นี่ดูท่ายืนซะก่อนดูท่ายืน
ไม่เขาเป็นในแบบ
เขาไม่ได้แบบต้องนิ่งๆเออถูกต้อง ถูกต้อง ต้องอย่างนี้ โอ้โหนี่ความหล่อไม่แพ้
อ้าวยิ้มยิ้มยิ้ม
น่ารัก
พอเซลฟี่มียิ้มใส่แว่นไหมลูกใส่แว่นไหม
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
หอมไหมหอมพี่เจมมาหน่อยไหมคะ
เออ
หอมหน่อยเร็ว
หอมไหมลูก
ถ้าไม่หอมข้างหน้าจะขึ้นมาหอมนะ
ขอบคุณครับผม กอดไหมครับ
หอมไหม
นี่
เขินเขิน
ขอบคุณครับ
น่ารักมากอ่ะ
สวยผู้โชคดีท่านต่อไปค่ะ
โอ้โหอนาคต